นิโกะนิโกะดูดู
องค์นี้อะไรครับเนี่ย
พระขุนแผน
ยา รุ่นไหนลูก
ขุนแผนคุณ
ขอถ่ายกับน้องหน่อยนะเอาเอาแว่นเอาแว่นเอาแว่นออกแว่นออกโอ้โห
เชื่อไหมครับว่าใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยมีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วย วัดที่ดูไม่เหมือนวัด สะพานที่มีริบบิ้นนับล้านมาผูกไว้ ทิวทัศน์ที่สวยงามเหมาะแก่การมาถ่ายรูปมากๆครับ และที่สำคัญที่เนี่ยมีสะพานกระจกด้วย ที่นี่คือ วัดเขาตะแบก
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเขาตะแบกนะครับ อยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตอนนี้เวลาประมาณ เที่ยงบ่ายๆโอ้โหแดดร้อนมาก ร้อนแบบตับแลบเลยอ่ะ
ไม่ไม่ก็มาที่ร่มดิ
<laughs> ไม่พอไงร่มมันเล็กไปพ่อเข้าไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ที่นี่นี่จะบอกว่าเป็นจุด unseen ของชลบุรีเลยนะ หลายคนไม่รู้นะครับว่าที่นี่มีสถานที่แบบนี้อยู่ด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน ไป
เราจะผูกตรงไหนข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบน
ตรงไหนก่อน
แน่นไปหมดเลย
ตรงไหนก่อน
ตรงไหนก็ได้
มันไม่มีที่จะยัดเข้าไป
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเสาเนี่ย เนี่ยผูกเสานี้ก็ได้เนี่ย
แต่ไม่มีแอร์ลง
มันร้อนใช่ไหม
ไม่มีแอร์
ไปเดี๋ยวเรารีบเดินไปตรงนู้นดีกว่า
มาคุณแม่กางร่มให้มาเดินไป
นี่ครับ ตรงนี้เป็นสะพานโบ ยาวมาก ประมาณ สองร้อยเมตรได้ ตอนเย็นๆก็คงจะดีนะ แต่ว่าตอนนี้มันตอนเที่ยงไง
รู้งี้เรามาตอนเย็นดีกว่า
มันร้อนเขาปิดห้าโมงครับท่านผู้ชม มาเย็นไม่ได้ครับปิดครับ
นี่กี่โมงครับ
นี่โหตรงนี้นี่วิวสวยใช้ได้นะครับให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศไว้ให้ดูด้วย
พอมาถึงจุดนี้นะครับ ด้านขวามือจะมีบันไดแยกขึ้นไปวิหารด้านบนได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นบันไดสามร้อยกว่าขั้นเลย เราเลยเลือกที่จะเดินทางลาดอ้อมเขาชมวิวไปนะครับ
พอเดินเข้ามาถึงตรงนี้นี่เริ่มมีร่มไม้นะครับ เป็นป่าไผ่ สวยมากเลย ระหว่างทางก็มีผูกโบเต็มไปหมดเลยนะครับ แจ๋วเลยอ่ะ โหนี่เราขึ้นมาสูงพอสมควรแล้วนะครับ ระหว่างทางก็จะมีป้ายบอกว่าห้ามให้อาหารลิงโดยเด็ดขาด เพราะเป็นลิงป่าอาจกัดนักนักนักท่องเที่ยวทุยเพราะเป็นลิงป่าอาจกัดนักท่องเที่ยวได้
จะถือทำไม
ร้อนไหมครับลูก อากาศที่นี่เป็นไงครับ
ร้อน
ระดับไหนร้อนระดับไหน
ร้อนระดับสุดอะ
สุดเลยเหรอ
ร้อนดำระดับสุด ขอเข้ากันได้ไหม
นี่ตรงนี้เริ่มมีร่มไม้ เริ่มเป็นป่าไผ่ ได้ฟีลป่าไผ่เหมือนกันนะครับเนี่ย สวยเหมือนกันนะ เฮ้ยทำไมหินก้อนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไงครับเนี่ย
ไหน
เฮ้ยนี่เจ๋ง นี่ตอนนี้เราเดินเข้ามาไกลพอสมควรแล้วนะครับ
ใช้พอสมควร
ใช่ แต่ว่ายังไม่ถึงไหนกันเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยวก็รวยเอาหรอก
ไกลนะครับ บรรยากาศตรงนี้เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลย เหมือนโตเกียว เอ้ย เหมือนเกียวโตเลย แต่ว่าร้อนกว่ากันสิบเท่า โอเค ไปดูกัน
แล้วก็
ไหวไหมครับ
ไหว
ไหวนะครับ สู้นะครับ
สู้ค่ะ
ไปครับ
ไป
ระหว่างทางก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักนะครับ แต่ว่าน่าจะนั่งไม่ไหวจริงๆ เพราะร้อนมาก ต้องแวะ พักเติมน้ำเป็นระยะนะครับ
ทำไม ทำไมแดดอีก
ไป ด้วยความศรัทธา
ความศรัทธาของใจหลวงพ่อ
อ่า
เดี๋ยวนะ
นี่ระหว่างทางก็มีก้อนหินใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลย สวยดี
คุณแม่เหนื่อยตั้งแต่ตรงนี้
นั่นแหละโอ้โหถ้าตกลงมานี่เป็นไงครับเนี่ย
ไม่มีใครช่วย
โอ้โหอันตรายเหมือนกันนะครับเนี่ย
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ
กิ้งลงไปเนี่ย
ร้อน
<laughs> อันนี้มีคนถอนหายใจแล้วนะครับ โหตรงนี้เป็นเนิน นี่เป็นเนินชันมาก เหนื่อยเลย ระวังนะลูก ค่อยๆเดินนะลูก มันชันมากนะลูก
อันดับหนึ่ง
อ่า ยังอารมณ์ดีอยู่ มาลุย ระวังนะมันเป็นทรายนะมันวึดนะ
มันลื่นมันเดินตรงกลางบอกให้คุณพ่อเดินตรงกลางทำไมตัวเองเดินริมอ่ะ
มา
ได้ยิน ไม่ถึงกันแล้วหรอ ดูแมงหวี่ดิ
ใช่แมงหวี่ตอมเหมือนแบบจะมาทำรังบนเราอะ ต้องบอกว่าที่นี่แมลงหวี่เยอะมากๆนะครับ เยอะสุดๆจริงๆดูสิ นึกว่าจะมาทำรังที่ขาแล้วเนี่ย
ไม่ครับ เรา
แล้วเรา
ไปต่อ
อุ้มหรือเดิน
รังตัวไหนอ่ะ
นั่นเนี่ยมีปีกแล้วบินได้ด้วย
โหดูแมงหวี่เกาะหน้าพระดินิโกะ
ไม่
เห็นว่าหน้าพระดำเลยนิโกะไม่เห็นหรอ
เห็นไหม
แล้ว
คือแมงหวี่ทั้งนั้นเลยนะ
แมงหวี่ นี่แล้วมีใครด้วยครับเนี่ยองค์เล็กนี่ใครครับเนี่ย
มาต่อผู้สร้างสมเด็จ
อ๋อหลวงพ่อโตพรหมอะไรนะ
พรหมรังสี
พูดจริง
อะไรนะต้อม
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะคุณแม่คุณแม่ไม่ไหวแล้วคุณแม่ต้องอุ้มไปด้วยขึ้นเขาไปด้วย
ไม่ได้จริงๆเดินได้แค่นี้จริงๆ ถ้ายังไม่ถึงอีกไม่ไปแล้วนะ
ถึงแล้วเนี่ยข้างบนถึงแล้ว
โอ้ยแค่นี้ก็จะอ้วกแล้ว นั่งก่อนไม่ได้เลย
จะถึงแล้ว
รู้แล้ว จะถึงไงก็รู้ แต่ว่ามันไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้จริงๆ
นี่ ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคุณแม่
นี่ก็ไหวนะ
คนมีลูกเล็ก
อย่ามา
ไม่ต้องมา ไหว้อยู่ข้างล่างด้วยจิตศรัทธา ไหว้ข้างล่างพอจิตศรัทธาเลยพอ
เหรอ
ไม่ไม่ ไม่
ไม่อะไร
ไม่หลวงหลวงพ่อเขาให้ขึ้นไปต่อ
ใช่
อ่า
ไงแต่ว่าแป๊บนึง ขอแป๊บนึง
เขาขึ้นไปแล้ว
อืมสิบหกโลนะนิโกะ
ไม่หนึ่งโลสิ
หนึ่งโลคุณแม่วิ่งแล้ววันนี้ ขอเวลา
เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อ
ขอเวลาสักห้านาทีอ้าวเราไม่ให้อุ้มแล้วเหรอ เดินเองเนาะ
สรุปแล้วนะครับว่า คนมีลูกเล็กเนี่ย ไม่ควรมา เพราะว่ามันเหนื่อยมากจริงๆอย่ามาใช่
อย่ามา อืม
นิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเอง
แค่คน
อะไรนะคุณแม่อันนี้คืออะไรนะ
พลังศรัทธาของนิโกะ ไม่งั้นก็
หรอ
เขาไม่เดินหรอกเด็กๆกันใช่ไหม
ใช่
แต่นี่เขาแบบอยากมาไหว้พระ เขาเลยยอมเดิน
โหนี่ขึ้นเขาแล้วชันมากนะดูการก้าวซะก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ด้วยแรงศรัทธาล้วนๆเฮ้ยมีห้องน้ำด้วยข้างบนอ๋อสบาย ข้างบนมีห้องน้ำนะครับ
ไม่รู้
มีห้องน้ำนี่
เนี่ยรถมาต่อเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
ไอ้นะไปเอาดอกไม้ไปไหว้พระเลย
ถึงแล้วตะโกนพร้อมกันว่า
ขนมเค้ก
ไปขนมเข่งเอาดอกไม้ไปไหว้พระเลย ปักธูปแล้วลูกแล้ววางดอกไม้ตรงนี้ ปักธูปตรงนี้ แล้วทองเก็บไว้เผื่อไปเจอพระข้างหน้าไปแปะทอง
ไหว้ใครครับนี่
พระ
ใครครับ
หลวงพ่อโตผู้สร้างสมเด็จ
อ๋อ
อ่ะลูกอ่ะปักธูป ได้ไหว้ปะ
สาธุ
ถ้ามีองค์อะไร
ไปลูกอ่ะ
พี่โกครับ จะขึ้นไปกับคุณพ่อไหม
ขึ้นไป
ขึ้นวิหารไปกับไปกับคุณพ่อไหม
เขาไม่มีเครื่องเล่นเหมือนกัน คุณแม่พ่อมาด้วยนะ
มามาดิมา
คุณแม่
คุณแม่ไม่ไป คุณพ่อไปคนเดียว อืม แต่ว่ามันโหดมากเลยนะลูก
ทำไม
ดูไป
เหนื่อย
ว้าว นี่ตอนนี้เราจะขึ้นวิหารกันนะครับ
เราจะขึ้นวิหาร
เราจะไปดูว่าบนวิหารมีพระอะไร
วิหาร วิหารอะไรก็ไม่รู้ หลวงพ่อพี่ดีหรอครับหลวงพ่อ
เหนื่อยไหมลูก
ที่มาตัดสินกับหลวงพ่อ
อืม นี่ ตอนนี้เราอุ้มขึ้นสะพานแล้ว เอ้ย ขึ้นบันได
ผมจะเป็นไร
เหนื่อยเลย ว่ามีมอสด้วย
พี่หมอทำไม
นี่
ว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ไหนเฮ้ย
นั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนผีเสื้อ เฮ้ย ถุงเท้า
พัก จะเป็นลม เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยนะโอ้ยังสูงเลย
เหนื่อยเสียง
มาถึงวิหารแล้วนะครับ โอ้แต่ว่าขอพักก่อน ไปแล้วเข้าไปไหว้พระกัน ทองยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยังก็วิ่งมาราธอน
นี่นะคะ
อ่าเป็นไง
เราก็มาถึงขั้นสุดท้ายของการไหว้พระ
อ่า
จังหวัดชลบุรี
<laughs> นี่เรามีทองด้วย เราจะไปปิดทองกัน ไปไหม เดี๋ยวรอรอพี่เขาไหว้กันก่อนเดี๋ยวเราเอาผ้าไปปิดทองกัน
ไป
เฮ้ยเราเข้ามาถึงในวิหารแล้ว เฮ้ยคุณมาถึงก็เขย่าเซียมซีก่อนเลยเหรอครับ คุณไม่พูดทำทำเพลงเลยเหรอครับ อันไหนครับลูก คนนี้เป็นองคุลิมานครับ องคุลิมานเนี่ยเขาจะมาฆ่าพระพุทธเจ้า เขาเหลืออีกนิ้วเดียวเขาจะครบแล้ว แล้วก็เหลือพระพุทธเจ้านี่แหละ แล้วเขาก็วิ่งตามพระพุทธเจ้าเห็นไหม แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้วิ่งหนีเลยนะ พระพุทธเจ้าเดินเฉยๆ แต่ว่าวิ่งยังไงขององคุลิมานก็ยังวิ่งตามไม่ทัน องคุลิมานก็เลยตะโกนชี้นิ้วแล้วก็ตะโกนว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ พระพุทธเจ้าก็เลยหยุด แล้วหันหลังกลับมาบอกองคุลิมานว่า ข้าหยุดแล้วแต่เจ้าอ่ะยังไม่หยุด งงไหม
อืม
หมายถึงว่าข้าหยุด
พ่อครับ
เอาฟังก่อนสิ <laughs> ข้าหยุดทำชั่วทำบาปแล้ว แต่เจ้ายังไม่หยุด เจ้าก็เลยวิ่งตามไม่ทันไง พระพุทธเจ้าเขาไม่ต้องวิ่งแล้วเขาเดินกันสบาย ตอนนี้เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะเดินลงไปสะพานกระจกกัน แต่เห็นสะพานแล้ว ใจหายเลยอ่ะ
ไหน
ให้ท่านผู้ชมดูก่อน
อืมเฟิร์สอันตรายมาก สำหรับลูก
โอ้ my god
เถื่อนนี้
โอ้
อย่างสูง
ไม่ เอออุ้มมัน
ได้สิคุณไม่ต้องอุ้ม
จะเป็นยังไงครับเนี่ยกิ้งลงมาจะเป็นยังไงครับเนี่ย
คนลุก คนลุกกิ้งฮอลโล
เป็นไงนะลูก
เธอต้องถือทั้งหมดเลยอ่ะ
ฮอลโล
กิ้งโคโลเลยใช่ไหม
โอ้ไม่ค่อยมั่นใจตัวเอง
ไป หูบันไดชันมากครับ สูงมาก หูขาสั่นเลย
ใช่ต้องต้องขาต้องอุ้มลูก
สู้ๆนะคุณแม่
เตือนบอกอีกครั้ง
เตือนว่าอะไร
มีลูกเล็กอย่ามา
ใช่ <laughs> มีลูกเล็กเกี่ยวมาครับ อันตรายมาก
โอ้ย อันตรายไปอ่ะมันเล็กอ่ะ
ดูจากขั้นบันไดแล้วนะครับ สันนิษฐานได้ว่า ต้องมีคนกิ้งลงไปบ้างแหละ บันไดชันมาก ลึกมาก สูงมาก
คุณไม่ต้องหยุดพักแม่ไม่ไหวเหมือนกัน
หมอว่าอะไรนะครับคุณแม่
โอ้ยคลิปนี้ไม่มีคนดูจะโกรธมากเลยนะคะ ไม่ได้จริงๆนะคะ ทุ่มทุนนะคะขอบอก
เดี๋ยวเราจะไปสะพานกระจกกันนะครับ เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย นี่เป็น unseen จุดหนึ่งของชลบุรีเลย
ไม่จบอ่ะ
สะพานกระจกเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดไหน ไปแต่ขอแต่ตอน แต่ว่าตอนนี้ต้องขอ ลงสะพานอันนี้ลงบันไดนี้ให้ได้ก่อน โอ้โห สุดยอดจริง นี่เจอคุณลุงเอาพระมาให้ดู อุ๊ยนิโกะ
นิโก้นิโก้ดูดูหน่อย
องค์นี้อะไรครับเนี่ย
อืมเขาขุนแผน
ยา
โอ้โห
รุ่นไหนลูก
อ๋อขุนแผนขุนแผนอะไรครับเนี่ย
เนื้ออะไรเนื้ออะไรนี่
เนื้ออะไรครับเนี่ย อะไรครับขุนแผนอะไรครับเนี่ยวันนี้ไม่รู้ใช่ไหมลูกนชินปะเนี่ย
มีสองขุนแผน
มีสองคุณแผน
อ๋อมีสองขุนแผนเลยอันนี้ของหลวงปู่อะไรครับเนี่ย
อ่ะขอถ่ายกับน้องเขาหน่อยนะเอาเอาแว่นเอาแว่นเอาแว่นออกแว่นออกโอ้โหอ่ะ
อ๋อถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ถ่ายรูปกับคุณลุงหน่อยลูก
อ่ะอ่ะถ่ายถ่ายถ่ายคู่
ถ่ายรูปหน่อยอ่ะยืนใกล้ๆหน่อยยืนใกล้ๆหน่อย
เอาแว่นเอาแว่นเอาออกหน่อย
ยังยังยังถือถือพระถือพระกับคุณลุง
อ่ะแล้วถือพระด้วยถือพระด้วย
โอ้
อ่า
โอ้โห
ใช่
โอ้โหครับขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย
สุดยอด ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะนิโกะ
อ่ะอ่ะ
เห็นปุ๊บบอกขุนแผนเลยอ่ะยา
นี่เหนื่อยๆข้างบนมีร้านขายของนะครับก่อนไปสะพานต้องมาซื้อบัตรด้วย เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรกันใช่ไหมลูก
มาซื้อบัตร
ใช่
ค่ะ
เมื่อกี้เจอ เอฟ ซี ได้ไหมด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่เจอ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
ใช่แต่แต่บางบางที่นี่ก็จะเก็บเงิน
ใครขอถ่ายรูปเก็บเลยเหรอ
ใช่บางที่บางที่ บางที่ว่า
อ่าเขาไปออกซูเปอร์เทนมาครับอ่าเป็นเซียนพระครับเป็นเซียนพระซูเปอร์เทนแล้วทีนี้เวลามีคนขอถ่ายรูปเขาบอกเขาเขาเขาจะเก็บตังค์
บางที่
นี่ครับเราซื้อบัตรกันมาแล้วนะครับ
เรียนตังตรง
เย็น
ค่าเข้าค่าเข้าชมสะพานเท่าไหร่ครับลูก
สี่สิบบาท
อ่าสำหรับเด็กตัวเล็กเป็นไงครับ
เฮ้ย
หนึ่งบาท
ฟรี
ฟรี
อ่าผู้ใหญ่สี่สิบบาทนะครับ ไป
ฟรี
ต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะเห็นคุณป้าเขาบอก
บอก
ใช่ ไปดูกัน
เปลี่ยนตรงไหน
ก่อนขึ้นไปเขาจะมีอะไรครับด้วยด้วยครับเนี่ยถุงเท้า เอาไว้สวมทับรองเท้านะครับ
คุณแม่ใส่ด้วย
ทำยะ
ใช่ถุงเท้ายักษ์เหรอเฮ้ย
อืมบอกเขาเปลี่ยนยางยืดเดินไม่ยืดแล้วนะ
เฮ้ยใส่จะเป็นไงคุยมาดูหน่อยสิเดินให้ดูหน่อยสิ อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อยากวัด
อ๋อ
องค์กัน
วันนี้รอคุณแม่ด้วย
นี่ครับใส่แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ไปเราไปเดินกัน
ไปไป
ไปแล้วครับ
พี่เขาตรวจบัตรคุณแม่ลืมไป
ไม่เข้าไปดู
ไป
ได้ เขาบอกตรงว่าคุณแม่ตั้งสติไว้
อ๋อ
นี่ว่าดูแลคุณแม่นะ ค่ะลูก
หูสูงไหมลูก
ลูกเดินตรงไหนลูกเดิน
ออกตรงนี้ก็ ถอดถุงเท้าคืนด้วย นี่ก็ยาวประมาณ
ไม่ถอดได้ไม่ถอด
ประมาณกี่เมตรนะ ห้าสิบเมตร นี่ครับด้านบนคือวิหารที่เราขึ้นไปมาเมื่อกี้นี้โหสูงมาก ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย นะครับเราเราจะกลับบ้านกันแล้ว ด้านล่างมีร้านขายขนมด้วย ไปดีกว่า ยังไม่จบนะครับเนี่ย ยังเจอบันไดอีก โหนี่เป็นวัดแห่งบันไดโดยโดยแท้
เดินทางลาดดีกว่าเนาะ
โอ้ย อย่างนี้แหละเดินทางลาดมันลื่นไงมันชัน เดี๋ยวต้องลงบันไดอีก สามร้อยเหรอสามร้อยขั้นเหรอ ใช่ ไปสู้เพราะว่าไม่สู้ก็จะไม่ได้กลับบ้านนะครับ คิดซะว่าอยู่เกียวโตแล้วกัน เสียงอะไรครับ
เสียงจิ้งหรีดป่า
เอามีต้นไม้วางสนุกอีก ไปไงทีนี้ โดนต้นไม้วางสนุกนะครับ
<laughs> การลงบันไดแม่
เนี่ยถ้าคุณพ่อเล่นสเก็ตแล้วคุณพ่อก็ไถลังทางลาวเนี่ยไปแล้ว ปื๊ดเดียวเลย
ได้ตัวเดียวเลยแบบนี้
<laughs> ปากแตกก่อนเนาะ เย่ถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้หน่อยเฮ้หน่อย
สำหรับทริปนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าโหดกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากครับ แต่ก็สนุกมากด้วยครับ ใครที่วันหยุดยาวไม่รู้จะไปไหนก็ลองแวะมาเที่ยวกันได้ครับ แต่ถ้ามาแบบครอบครัวมีลูกเล็กก็แนะนำให้มาช่วงเช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนเที่ยงนี่แดดร้อนมากจริงๆ และคลิปหน้าเราจะทำอะไร ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ